สวัสดีครับ ผมนายสุรพงษ์เลขาสุวรรณมาจากโรงเรียนสินธรราชวิทยาลัยครับ วันนี้อยู่ในรายการทุบหัวเปียวครับ วันนี้ลงพื้นที่มาในโรงเรียนสินธรครับ มาดูคนบ้าที่เกิดจากภาวะโลกร้อนครับ มาสัมภาษณ์เขาครับ นี่ครับ นี่เกิดอาการโคม่าจากภาวะโลกร้อนครับ ไอ้เป๋เดินมาทำอะไรอ่ะ เกิดอะไรโคม่าครับ ได้ยิน
วันนี้มันร้อนอย่างวะโลกกูเป็นเหี้ยเหรอวันเนี้ย นี่ร้อนจังวะ ร้อน ร้อนเลย เฮ้ยไอ้เป๋ เฮ้ยไอ้เป๋ทำอะไรอยู่วะ
ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังจังเต็มตา
เฮ้ยไอ้เป๋มันร้อนจังวะทำไงดี
ไอ้เฮียเป๋พ่อไอ้สัตว์ขาพลิกเฉยเฮีย
ทำไงดีมันร้อน
ร้อนใช่ปะกูมีบ่อน้ำอยู่ข้างๆเนี่ยไอ้สั่งมึงลองไปโดดดิ
นู่นนะ
เออบ่อนั้นแหละ
ไอ้พ่อโดดดิเหี้ย
ไอ้สั่งมึงก็ลองไปดู
ไปกูมา
เออ
เป๋เนี่ยนะบ่อน้ำ
เออไอ้เฮียบ่อนี้แหละ
ไอ้พ่อโดดไปนะโดดไปกูตายดีควาย
ไอ้เฮียก็มึงบอกร้อนไม่ใช่เหรอไอ้เฮียก็ให้มึงโดดไง
แล้วกูต้องทำไงวะ
ก็โดดไปไงไอ้เฮียมึงบอกร้อนอ่ะ
กูไม่คุยกับไอ้ที่โง่เลยละเสียเวลาชิบหาย เฮ้ยน้องชายทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยน้องทำอะไรอยู่วะ
รดน้ำต้นไม้อยู่ไง
มันช่วยอะไรเกี่ยวกับโลกกูบ้างวะขอรถมึงดิ
ไป ลองดูมันช่วยมึงเย็นขึ้น
รถไงวะ
โอ้ยมึงใช้อย่างนี้มึงไปเถอะใส่หัวไปไหนก็ไปเถอะ
เฮ้ยมาให้กูรถมั้งดิอยากรถอ่ะ
อ่ะ
กูเดินไปนะรถอ่ะ
เออ ตามได้เลย
ทำไมมันไม่เห็นเย็นขึ้นเลยวะ
ไปมึงจะไปไหนก็ไปไป
ไล่กูแล้ว
เออ
ไปก็ได้
ผิดทางนู้น
อ๋อ โว้ยเอ้ย เฮ้ยมีแต่พวกปัญญาอ่อนเว้ย ผ่านมาสองคนไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย เฮ้ยมันทำอะไรอยู่วะ นั่งทำเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ย
ทำจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
แล้วมันช่วยกูยังไงตอนนี้กูร้อนมากเลย
ถ้าใจเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วกายเจ้าจะร้อนได้ยังไงเล่า
แล้วตอนนี้มึงเย็นเหรอ
เย็นสิ
ยังไงอะเหงื่อเต็มตัวเหรอ โอ้ยเฮียกูนึกว่าจะมีอะไรคุยกับคนนี้ก็เสียเวลากูชิบหาย
เจ้าไม่ลองทำดูบ้างล่ะ
ทำไงสอนกูแล้วมั้ง
พนมมือ ตั้งจิตให้เป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติ ทำจิตใจให้สงบ เย็นไหมล่ะ
ร้อนกว่าเดิมอีก มึงดูแสงเต็มหน้ากูเลย
โอ้ยเหี้ย มึงก็ไปเถอะไอ้สัส
กูไปก็ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นก็โง่เหมือนกันให้กูไปโดดน้ำมั่งให้กูไปทำเหี้ยอะไรมั่งปัญญาอ่อนชิบหายมึงอีกโอ้ยกูเบื่อ
คนโง่ๆเขาส่งไปอยู่ที่คนโง่ๆแหละมันก็ถูกแล้ว
แต่กูต้องไปไหนต่อน่ะไปนู่นเนาะมีเหี้ยนะ
ไปที่ชอบที่ชอบเถอะโยม
สรุปวันนี้กูร้อนเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย ฝั่งนู้นนะไปมันอยู่อะเพื่อนไปปะ มาครับทิ้งไอ้ที่โง่ได้ไปไปกันดีกว่า ยังไม่หายร้อนเลยอะไรวะเนี่ย โลกกูมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ